เล็กแรกอ่ะ
ครับ
หยีส่งให้แยมแยมส่งให้หน้า
ใช้คำแปลกๆเลยป่ะ
หน้าส่งหยี
น่าสงดี
หยีหน้าแยมอะไรก็ไม่รู้นะแต่ ติดเลย
ครับ
โดด
ยุคมันไม่มีชื่อนั้นแล้วเดี๋ยวป่ะ
ไม่
เสาไฟยังไม่ติดเลย ฮะไม่ติดเสาเลย เดี๋ยวก็ติด เขาพยายามเปิดอยู่ ไม่ติดเดี๋ยวมืดแน่นอนตรงนั้นแหละ
นี่อยู่นี่ ตัวเองเอามาวางไว้นะ
ฮะ
เออที่วายๆจัง
เก้าอี้เขาเอามาวางเองแล้วเราหาไม่เจอ
นั่งร้านอยู่
เออ ว่าว่าแต่กิน
กองชัดเลย
พวกที่เคยมาครับปีนี้ได้
แต่ปีนี้เสาไฟก็ไม่มี
เอ้ย
จะน็อตจะน็อต เสื้อเดินทางน่ะถ้าพ่วงเข้าไปในสปอนเซอร์ได้พ่วงไปด้วยนะครับ เอาเอาให้คุ้มอ่ะ
ครับพ่อ
คือคือเขาไม่ต้องจ่ายเป็นเงินเดี๋ยวให้ของเอา
ดีดี
แล้วเดี๋ยวถ้าติดตรงไหนส่งสัญญาณมาเดี๋ยวไปช่วย ไปนอนเถอะลูก ระวังยุงเข้าไปนอนในห้องก็ได้ปะ
อะไรแค่หนึ่งเอง
เย็นๆ เคยเข้าไปยัง ห้องแต่งตัวเอ้ยห้องอะไรประชุม เรียกห้องอะไร เข้าไปดูอ่ะถ่ายรูปนะลูกข้างในมาถ่ายรูปสวยอยู่
ไม่มีที่ไหลไว้ก็ไหล
ไปดิเข้าไปถ่ายพี่ให้ให้เพื่อนดิ
ไหลแนบกับพื้น
เฮ้ยไม่ต้องตีนเหม็นเข้าไป
อะตอมไอ้ไอ้นี่ไม่ลงเหรอชื่ออะไรวะ
เออนั่นแหละตีนเหม็นเข้าไปเลย
ชื่ออย่างเงี้ย นึกว่าไอ้ตอมมันคล้ายๆไอ้ตอมไงที่แรกนึกว่าไอ้ตอมมันคล้ายๆไอ้ตอม
เอาปิดไฟแล้ว
ใช่
มันกินนะชื่ออะไร
เขาจะเข้าไปดู
ชมพูเหรอ
เออชมพู
เคยถ่ายแล้วเนี่ยเราเคยถ่ายแล้วก็รู้
เออห้องน้ำ
ไปถ่ายให้เพื่อนเลยไป
ใช่เหรอ
ก็มันเล่นกันอยู่เกียร์เขาประชุมทีมในนี้ไม่เหรอ
ใช่ไหม ห้องน้ำเนี่ย
แต่เราไม่เคยมาเนี่ย
พาเพื่อนไปถ่าย
ก็อยู่แถวนี้แหละไปหนามนู้น
จะได้มาบ่อยๆ
เออ
น้ำน้ำในสุดไม่เคยมา
บอบบางเหลือเกิน
มานักกีฬาเหย้ามาเยือนทีมเหย้าทีมเยือน ทีมหนึ่งทีมสอง คือห้องพัก
ได้เลยนะ
ตู้ตู้ตู้นู้นตู้นู้นพวกโค้ชโค้ชโค้ชพัก ไอ้นักกีฬาไอ้กรรมการเนี่ยกรรมการ กรรมการซ้ายขวากรรมการ
เนี่ยปีกปีกตึกนี้
อันนี้นักกีฬาซ้ายขวา
ฟ้า
ใช่ครับเดินเข้าไปมันจะอยู่ กำแพงซ้ายเนี่ยเดินเข้าไป
แอร์ติดแอร์มีเนี้ยดีนะ
ตรงที่เขาทำครัวครับพ่อ
ทำอย่างเงี้ยดีห้องนอนอ่ะ
ง่ายดิ เย็นด้วยประตูนี้เลยโคตรเย็นเลยนะ
เยาวชนที่นครนายกแหละ
แต่ถ้าตอนแดดร้อนก็เปรี้ยงเลยนะ
ขาดแล้วเจ้านี่นี่เป็นปีนึง
ขยับขยับเล่นของอะไร
เรียก
อ๋อ
ก็กีฬากรุงเทพที่นั่นแหละที่นครนายกกับ
ที่ไม่ต้องกลัวแล้วครับ
ไอ้นั่นก็อุตส่าห์ขึ้นไปเล่นทีหนึ่งแต่ถอน
พ่อ
มีครับมีครับ
มีปัญหาเรื่อง
น่าจะยังไม่ปิดนะ
ข้อมั้ง เอสดับเบิลยู
เห็นบอกว่าประมาณทุ่มหนึ่งครับ
อะไรนะไอ้ ที่เราไปเยือนสมุทรปราการอ่ะ
อ่าอ่าครับครับครับ
มันก็ไปจับได้
อืมอืม
เออ แต่คิดดูถึงตี
พี่แป้งถ่ายรูปแล้วใช่ไหม
ปุบพับปุบพับปุบพับมา
อ่า
เมื่อกี้พ่อมาดูคู่ที่แล้ว
เจอหมันไส้เฮ้ยมาตาม
เสร็จแล้วเดี๋ยวสร้างอัลบั้มไว้ในกลุ่ม
ทีคู่
หลัง
ถามว่าไอ้ทีมของเด็ก
เออผ่านอย่างนั้นก็เลย
เด็กที่ไหนเด็กเด็กกีฬานครศรีที่ว่าจบไปแล้วหลายคน
กลุ่มนี้ก็ได้มั้ง เผื่อโรงเรียนจะเอาไปใช้ด้วย
ดึกแล้วนี้เราแข่งดึกดึก
ดีหมดเลย
คณะทำงานเราอ่ะ
เอาสักค่ำ
สร้างอัลบั้มไว้แล้วก็ได้
แต่แต่มันสู้กีฬานครศรีไม่ได้
ยุงเริ่มมา
นี่เวลาเริ่มหกทุ่มหรือทุ่มเนี่ย
จะได้เอาไปก็ได้
ดีสองโป๊กเลย
ทุ่ม
ผมเยี่ยมมัน
ทุ่มหนึ่ง แก้ไฟถ้าไฟไม่ติดทำไงวะ
โอ้เขาต้มอยู่เลย
มันซ้อมอยู่
บอลเหมือนนิ่มเลยนะโรงเรียน